สวัสดีค่ะ จูจูดี้ศรีโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้จูจูดี้จะพาทุกท่านทอดไก่ให้กรอบนานนะคะ เครื่องปรุงมีดังต่อไปนี้ค่ะ มีปีกไก่นะคะ จูดี้ใช้สองกิโลค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอย จูดี้ใช้สามช้อนค่ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่เป็นเครื่องหมักไก่นะคะ เดี๋ยวจูดี้จะเทลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย จูดี้จะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ส่วนของแป้งนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ จูดี้ใช้ทั้งซองเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแป้งโกกินะคะ ซองหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีค่ะ เอ้ย ขออภัยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวจูดี้จะทำสูตรแป้งต่อนะคะ นี่เป็นแป้งโกกินะคะ จูดี้ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้าสามช้อน แป้งข้าวโพดสามช้อนค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะ สองร้อยสิบซีซีนะคะ โซดาแช่เย็นค่ะ จูดี้ใช้ประมาณ ห้าสิบซีซีค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวจูดี้จะหมักไก่ก่อนนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอหลังจากคลุกเสร็จนะคะ เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เนื้อไก่ก็จะซึมเข้า จะมีซอสต่างๆค่ะ ก็จะซึมเข้าเนื้อไก่ค่ะ สูตรนี้จะกรอบอร่อยนะคะ กรอบนาน ทำขายก็รายได้ดีเลยนะคะ ทำขายได้ ทำเงินได้ดีเลยล่ะค่ะ บางท่านอาจจะใส่พริกไทยลงไปด้วยก็ได้ค่ะ พริกไทยก็จะช่วยให้หอมขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวจูดี้จะไปแช่ตู้เย็นนะคะ มาดูส่วนของแป้งกันนะคะนี่ค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะ แล้วก็คน เลยค่ะ ถ้าข้นมากก็เติมน้ำลงไปได้อีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจูดี้จะใส่โซดาลงไปอีก จูดี้จะใช้ประมาณ ห้าสิบซีซีนะคะ อันนี้ แปดสิบซีซีนะคะ จูดี้จะใช้ประมาณ จะซ่าๆนิดนึง เป็นโซดาแช่เย็นนะคะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ จะทำให้แป้งนี้กรอบนานนะคะ โซดา ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจูดี้จะใส่แป้งนะคะ ข้าวโพดทีหลัง ใส่หมดนี้เลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วเอาไก่ที่อยู่ในตู้เย็นที่เราหมักไว้ค่ะ ลงไปเลยค่ะ คลุกกับแป้งได้เลยนะคะ หมักกับแป้งนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอดเลย สูตรนี้จะกรอบนานมากนะคะ บางท่านไม่มีโซดาค่ะ ก็ใช้น้ำปูนใสได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ระหว่างนี้ก็ตั้งกระทะไว้รอเลยนะคะ ให้น้ำมันเดือด ให้น้ำมันร้อนจริงๆอะค่ะ กระทะร้อนมากๆ แล้วค่อยเอาไก่ลง ไม่งั้นจะติดกระทะค่ะ นี่ค่ะ จูดี้จะตั้งกระทะให้เดือดก่อนนะคะ ขอเทสกระทะก่อน โอเค แสดงว่าเริ่มได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เทสความร้อนแล้ว เดี๋ยวจูดี้จะเอาไก่ลงเลยค่ะ ค่ะ ให้ทอดให้เหลืองทองก่อนนะคะ เหลืองตามต้องการของเราอะค่ะ จูดี้จะเอาเหลืองประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งให้จูดี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย ลองทำกันดูค่ะ